สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Life Enricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผม OMEHARIN จงเจริญรัตน์ บริหารทีมอย่างไรให้ productive ในช่วง COVID-19 นะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับในพอดแคสต์ของเราวันนี้ ผมว่ามันจะเป็นเนื้อหาพิเศษเลยนะครับสำหรับคุณที่เป็นเจ้าของกิจการ หัวหน้างานนะครับ และคนที่กำลังร่วมงานกับทีมที่เจอวิกฤตอยู่ในช่วงโควิดนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าการทำงานในช่วงนี้หลายๆ คนก็จะทำงานกันจาก work from home เนาะนะครับ แล้วก็คงปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าเป็นช่วงที่สถานการณ์บ้านเมืองของเราตึงเครียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจนะครับ ทางวิกฤตโควิด หรือแม้แต่ทางการเมืองนะครับ ก็ เป็นเรื่องสำคัญครับของผู้นำครับที่ต้องพลิกเกมให้ได้ แล้วก็ต้องยัง maintain นะครับในเรื่องของการดูแลและบริหารจัดการ productivity ของทีมให้เดินหน้าต่อไปท่ามกลางวิกฤตตรงนี้ให้ได้นะครับ วันนี้ตัวโอมเองนะครับในฐานะที่โอมเองเป็นโค้ชนะครับเป็น therapist นะครับแล้วก็เป็น NLP trainer นะครับอยากจะมาแชร์มุมมองทั้งเทคนิคในมุมของจิตวิทยาสื่อประสาท ทั้งเทคนิคในการสื่อสาร ทั้งเทคนิคในการที่เป็นการบริหารนะครับ เพื่อให้เรานั้นสามารถขับเคลื่อนธุรกิจของเรานะครับได้ประสบความสำเร็จ ขับเคลื่อนทีมงานของเรานะครับให้ productive มากขึ้น และอยู่รอดในสังเวียนของสงครามธุรกิจ ท่ามกลางเศรษฐกิจและวิกฤตแบบนี้นะครับผมเอาละครับ การปรับตัวนะครับคงเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่า ไม่ว่าที่ไหนที่ไหนที่ไหนนะครับยังไงก็ต้องปรับตัวกันในยุคนี้นะครับเราอาจจะเรียกกันสิ่งนี้กันว่า agile mindset เนาะมันเป็นความสามารถในการที่เราคิดอยากลองอะไรอยากปรับอะไร test ให้เร็วนะครับไม่ยึดติดกับวิธีการเดิมๆอีกต่อไปนะครับเพราะว่าโลกเปลี่ยนเทคโนโลยีเปลี่ยนวิกฤตเปลี่ยนคนเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคเราเปลี่ยนนะครับตัวเราเองในฐานะที่เป็นคนดูแลธุรกิจของเราก็ต้องปรับตัวเปลี่ยนตามพฤติกรรมลูกค้าไปนะครับดังนั้นในเรื่องของหัวข้อวันนี้นะครับผมเองอยากจะมาแชร์ทั้งหมด 8 เทคนิคนะครับที่จะสร้างทีมนะครับให้เกิด productivity ได้เพิ่มขึ้นนะครับผมเอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วเรามาดูกันครับ 1เลยนะครับ ในท่ามกลางโควิดคุณทุกคนรู้ดีครับว่าเราทุกคน มีประสบการณ์ที่ต้องล็อกดาวน์กันบ้าง work from home กันบ้าง ลดระยะห่างในการเจอกันบ้างนะครับ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่มันจะเริ่มขาดหายไปนะครับทุกท่านมันคือคำว่า communication หรือการสื่อสารครับ จริงๆมันมีงานวิจัยออกมาค่อนข้างเยอะนะครับในหลากหลายที่เลยนะครับว่าพอตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยนะครับ มันส่งผลต่อการเรียนรู้ของคนอย่างไรในองค์กรนะครับ มันส่งผลอย่างไรต่อการเติบโตของคนในองค์กร มันส่งผลอย่างไรต่อ productivity ในองค์กรนะครับ พูดรวมๆทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> มันมีแต่อะไรที่มันค่อนข้าง drop ลงไปนะครับ กลายเป็นว่า performance ของคนก็ drop ลงนะครับ ทิศทางหลาย ๆ อย่างของเรื่องของ integrity ครับ เรื่องของการรับปากการทำงานนะครับ ส่งไปไม่ได้ complete มันนะครับ ก็มีอัตราพวกนี้เพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าอะไรครับ มันมี distraction จากคนที่บ้าน working environment หรือบรรยากาศรอบข้างมันไม่เหมือนเดิมอะเนาะ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องมาเติมเต็มเลยนะครับ ย้ำเลยนะครับ นี่คือข้อที่1ครับ คือการ สื่อสารครับ คุณเองควรจะจัดโครงสร้างการสื่อสารในองค์กรของคุณให้ชัดเจน ถี่มากพอนะครับ แต่ก็ไม่ได้มากเกินไปจนเหนื่อยล้านะครับ ให้เป็นระบบระเบียบนะครับ ที่คุณสามารถเข้าใจและเข้าถึงกันได้นะครับ ทุกการสื่อสารนะครับ จะต้องเป็นการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ทั้งทีมงานจะต้องมี culture ในเรื่องของการที่กล้าสื่อสารตรงไปตรงมานะครับ เพราะบางครั้งพอเราคุยกันออนไลน์ปุ๊บบางคนก็แบบหลบหน้าหลบตากันบ้างนะครับ บางคนคุยออนไลน์แล้วก็แบบอ่ะพูดอ้อมๆให้มันผ่านๆไปละกันนะครับ แต่ไม่ได้ถกถึงปัญหาจริงๆ ไม่ได้ถกถึงความรู้สึกจริงๆที่มันค้างคากันในการทำงาน แล้วมันอาจจะเกิดเป็นคลื่นใต้น้ำนะครับ ที่แต่ละคนเองก็เก็บไปคิด คนนั่นก็คิดอย่างนั้น คนนั้นก็คิดอย่างนี้ แต่ไม่ได้มีพื้นที่กลางที่ทุกคนสามารถ express หรือสื่อสารออกมาได้นะครับ สิ่งนี้นะครับมันเป็นการ repress อารมณ์หรือ repress ข้อข้องใจต่างๆเขาเรียกว่าทับซ้อนไว้ในจิตใต้สำนึกของเรานะครับ มันอาจจะเก็บกดเป็นความรู้สึกเครียด เป็นอารมณ์น้อยใจ เป็นอารมณ์โกรธนะครับ จนเราไม่ได้ express มันออกมา ไม่ได้สื่อสารออกมา มีไอเดียไม่กล้าสื่อสารให้หัวหน้า เดี๋ยวโดนตัดสินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งเหล่านี้จริงๆ ไม่ว่าจะ work from home หรือไม่ work from home มันก็มีปัญหาในองค์กรเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการสื่อสาร แต่คุณในฐานะผู้นำครับ คุณต้องขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรที่ฝึกพูดในสิ่งที่คิด เป็นองค์กรที่กล้าสื่อสารในสิ่งที่เขาอยากจะเสนอไอเดียนะครับ ดังนั้นนะครับ คุณเองอาจจะต้องจัด session ใช่ครับ จัดเป็น Zoom session เลย ที่มีเฉพาะให้ทุกคนอ่ะเหมือนมานั่งพูดคุยกัน มานั่งเคลียร์ใจกัน มานั่งสื่อสารกันและกันนะครับ ในที่นี้เนี่ยมันเป็นการสื่อสารทั้งในมุมงานและมุมของความรู้สึกคนนะครับ คุณจะรู้นะว่าคน แบ่ง framework ง่ายๆแล้วกันนะครับ เอา framework แบบคนคิดด้วย logic base กับคนด้วยคิดด้วย feeling base คิดด้วยตรรกะคิดด้วยอารมณ์นะตัดสินใจแบบไหนเนี่ยมันก็จะมีแนวโน้มเทไปในทิศทางที่ต่างกันงั้นถ้าคุณเข้าใจว่าทีมของคุณองค์กรของคุณเนี่ยนะครับ คนคนไหนในองค์กรของคุณเนี่ยเป็นฐานแบบ logic ฐานคิดสมองเขาคิดเป็นตรรกะทั้งหมดเวลาคุยงานเนี่ยเขาก็จะ performance base อย่างเดียว ตัวเลขสถิติเอางานมาคุยกัน พูดก็พูดกันฉะกันตรงๆนะครับไม่ค่อยรักษาน้ำใจแต่อะไรครับผลงานงอก กับอีกกลุ่มหนึ่งครับคุณก็ต้องเข้าใจว่าก็จะมีคนที่ถ้าคุณทำงาน creative ใช่ไหมครับถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยคนที่ใช้อารมณ์ base จะค่อนข้างคิด innovation อะไรพวกนี้ได้ดีกว่า อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับแต่แน่นอนครับมันก็จะมาพร้อมกับปัญหาหนึ่งคือ คิดนู่นคิดนั่นคิดนี่น้อยใจเครียดง่ายกว่านะครับไม่ยอมสื่อสารตรงไปตรงมาบ้างนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งปัญหาครับของกลุ่มคนที่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ทีนี้ครับเวลาเราอยู่ในการสื่อสารแล้วคุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณเป็นผู้บริหารที่ต้อง facilitate หรือเป็นหัวหน้านะครับที่ต้องการ moderate ห้องการสื่อสารให้มัน flow คุณต้องทำให้ทุกคนเข้าใจการสื่อสารแบบนี้ ต่อกันและกันว่าแต่ละคนคิดไม่เหมือนกันพูดไม่เหมือนกัน แล้วเราต้องหา fine tune ตรงกลางครับเพื่อให้ทุกคนได้อนุญาต express ตัวเองออกมานะครับโดยที่ยังสื่อสารเรื่องของงานและ keep standard ของความเป็น professional ได้คำแนะนำของผมนะครับ จัด session ขึ้นมาเป็น session Zoom ครับเพื่อที่แบบว่ามีอะไรจะคุยกันบ้างอัปเดตกันหน่อย มีอะไรที่ไม่สบายใจแล้วอยากเล่าให้กันฟังบ้างไหมนะครับด้วยความที่ work from home และเครียดเนาะเรื่องนี้สำคัญนะครับ มี session พิเศษนี้ขึ้นมาตอบโจทย์ได้แน่นอนครับ และแน่นอนครับ เรื่องที่ 2 ก็จะตามมาติดๆครับ นั่นคือเรื่องของ empathy หรือการเห็นอกเห็นใจกันเยอะๆหน่อยครับ ด้วยความที่วิกฤตเป็นแบบนี้นะครับ สภาพจิตใจแต่ละคนแน่นอนครับโดนกระทบอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือการที่คุณทำงานร่วมกันนะครับ ตัดสินกันน้อยลง เข้าใจกันมากขึ้น แต่ยังคง keep standard ของการทำงานที่ดีได้นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องมี empathy กับคนอื่น แปลว่าอะไรครับ ถ้าคุณเป็นสไตล์ไหน คุณจะชอบคิดครับว่าคนอื่นต้องคิดแบบคุณ ต้องทำแบบคุณ ต้องทำงานเร็วแบบคุณ หรือต้องทำงานละเอียดแบบคุณ หรือต้องทำงานครีเอทีฟแบบคุณ หรือต้องทำงานแล้วเป็นห่วงเป็นใยทุกคนแบบคุณ แต่หารู้ไหมครับว่าคนแต่ละคนนั้นเติบโตมาไม่เหมือนกันเนาะ อันเนี้ยคุณต้องเข้าใจให้ขาดก่อนเลยว่า ในมุมของจิตวิทยามนุษย์เนี่ยคือคนโตมายังไงอ่ะเขาโดนหล่อเลี้ยงมาอย่างนั้นเขาก็เลยโตมาเป็นแบบเนี้ยดังนั้นนะครับถ้าคุณเข้าใจว่าทุกคนในทีมของคุณเนี่ยเขาทำดีที่สุดแล้วจริงๆ ในรูปแบบที่เขาโดนเลี้ยงดูมานะครับ ที่เหลือคือคุณเองต้องมี empathy หรือความเห็นอกเห็นใจครับในการช่วยเหลือคนนะครับคุณต้องมี empathy ในการที่รับฟังคนอื่น ไม่ตัดสินคนอื่น เข้าใจคนอื่นมากๆนะครับ พยายามคิดอย่างนี้เสมอครับอ่ะถ้าคุณเกิดมาในครอบครัวแบบคนคนนี้คิดแบบคนคนนี้แล้วโดนเลี้ยงดูจนคุณโดนปลูกฝังความเชื่อมาแบบคนคนนี้คุณพอเข้าใจได้ไหมว่าทำไมคนคนนี้เขาถึงตัดสินใจแบบนี้ นี่คือคำว่า empathy เลยครับ put yourself into other people's shoes นะครับ ในวิกฤตนี้นะครับ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่คุณเองต้องคิดหน้าคิดหลังคิดถึงหัวอกของคนคนนั้นด้วยนะครับ และนั่นก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับคือ empathy 3 ครับคือการเปิดให้คนได้ระบายนะครับ ผู้นำที่ดีเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับ วันนี้ถ้าหากว่าคุณมัวแต่สั่ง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 เป็นหัวหน้าที่สั่ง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 เป็นเจ้าของที่สั่งสั่งสั่งไม่ฟังทีมงาน ไม่ฟังใคร ไม่ฟังคนใกล้ตัวทั้งนั้นเลย ปัญหาที่ตามมาคือคุณจะผิดพลาดจากการที่คุณไม่เห็นมุมบอดของตัวเองครับ ในขณะเดียวกันครับ ถ้าคุณเป็นผู้นำที่ฟังเก่ง ทีมงานของคุณจะกล้าพูดกับคุณ และรู้หรือไม่ครับบางทีที่ทีมงานไม่กล้าเล่าปัญหาให้คุณฟังก็เพราะคุณไม่ได้ฟังจริงๆทุกครั้งที่เขาพยายามบอกคุณอาจจะต่อว่าเขาด้วยซ้ำคุณอาจจะตัดสินคนคนนั้นไปแล้วด้วยซ้ำ จนเขาเหล่านั้นเบื่อแล้วที่จะต้องมาบอกคุณ ดังนั้นนะครับเริ่มต้นง่ายๆใน step ที่3ครับหัดฟัง ใช่ครับผมเข้าใจครับบางครั้ง productivity ที่คุณคิดอยู่คือมันต้องเร็วมันต้องรวดเร็วแต่คุณต้องหย่อนให้เป็นและตึงให้เป็น นะครับ productivity ไม่ใช่การให้ตัวเองเล่นอยู่ในเกมที่ตึงตลอดครับแต่ productivity คือศาสตร์และศิลป์ในการหาจุดตรงกลางที่มันไม่หย่อนเกินไปและมันไม่ตึงเกินไป นะครับดังนั้นคุณเองอาจจะต้องจัดเวลารับฟังปัญหาทีมงานของคุณครับ คุณอาจจะทำเป็น session คุณอาจจะมีโอกาสคุย one on one สำหรับคนที่เป็นระดับ manager นะครับที่เป็น key player ขององค์กรคุณคุยกับ director นะครับ ดังนั้น การฟังที่ดีจะทำให้เขาได้เปิดใจระบายคนตรงหน้าก็คลายเครียดขึ้นคนตรงหน้าก็รู้สึกว่าเขาถูกเข้าใจมากขึ้นคุณเองได้เข้าใจทีมงานของคุณมากขึ้นและมากไปกว่านั้นครับ คุณเองจะได้รับความไว้วางใจต่อกันมากขึ้น และในโควิดแบบนี้ work from home แบบนี้ เชื่อผมเลยครับความไว้วางใจกันในการทำงานในสถานที่ที่เราไม่ได้เจอหน้ากันเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ 4 เลยนะครับผมคือเรื่องของการ empower หรือการชื่นชมกันและกันครับ คำพูดนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีต้นทุนอะไรทั้งนั้นเลยนะครับทุกท่าน ถ้าคุณพูดดีให้คนอื่นได้ คุณพูดให้กำลังใจคนเป็นคุณชื่นชมบ้างในผลงานที่แต่ละคนเขาทำออกมา มันก็เป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงกันระหว่างทางครับ ในวันนี้คนหลายๆคนเครียดมากพอแล้วครับกับวิกฤตที่กำลังเจอ คุณในฐานะผู้นำครับ ให้กำลังใจตัวเองก่อนเลย และถ้าคุณมีกำลังใจในตัวเองมากพอแล้วให้กำลังใจนี้กับคนอื่นๆต่อด้วยครับ ทีมงานคุณต้องการคำชมจากคุณครับคุณเข้าใจคำนี้ไหม ถ้าคุณมีความคิดอยู่ว่าเอ๊ะคุณโอม มันจะสร้างนิสัยที่เสียให้กับทีมงานผมไหมอ่ะการชมเนี่ยนะครับเชื่อผมเถอะ เวลานี้ตอนนี้ นะครับในงานของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ คุณ empower เขาเยอะๆครับและชื่นชมในสิ่งที่ดีไม่ใช่ชื่นชมในสิ่งที่ผิด ไม่ใช่ชื่นชมว่าเอ้ยทำผิด มาสายแล้วก็ยังไปชมอันนี้ไม่ถูกนะครับแต่ชื่นชมขยี้เพิ่มเข้าไปครับเวลาเขาทำอะไรได้ดีแล้วประกาศให้โลกรู้ว่าคนคนนี้ทำดีอย่างไร นะครับนั่นคือการ empower แล้วเวลาคนทำผิดพลาดนะครับคุณเองก็ให้คำแนะนำเขาในการต่อยอด แบบตัวต่อตัว อย่าติตำหนิกลางวง นะครับ และนี่ก็เป็นศาสตร์และศิลป์ในการ feedback ทีมงานเหมือนกัน ดังนั้นเวลาคุณจะ feedback ใครให้เขาพัฒนาขึ้น คุณก็ต้องเตือนตรงไปตรงมา และวงเล็บ กรุณาเตือนแบบรักษาน้ำใจเขาด้วยนะครับ ไม่ใช่ด่าเป็นหมูเป็นหมาเลยนะฮะ ดังนั้น นี่คือ1 quality ที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ที่จะทำให้คุณอะ productive มาก ๆ เลยในการบริหารทีม empower ทีม ชื่นชมทีม ให้กำลังใจทีมเยอะ ๆ ครับ 5 ครับ คือการทำงานและนะผมก็จะพูดในมุมของการทำงานที่คุณต้องมีเป้าหมายและ direction ที่ชัดมาก ไม่ได้เจอหน้ากัน การสื่อสารลดลง คุณต้องตอกย้ำ vision mission และทิศทาง direction ขององค์กรของคุณบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการย้ำในระดับ strategic รายปีว่าปีนี้เราวิ่งไปใน direction นี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเป้านะครับใน quarter นี้ หรือจะเป็นเป้าในเดือนนี้ และคุณเองครับ ควรจะชัดเจนมากๆว่าทุกคนน่ะต้องมองไปเป็นเป้าเดียวกันครับว่าทั้งบริษัททั้งองค์กร เหมือนทหารรบครับ ถ้าทหารและม้าของทหารไม่ได้หันหน้าไปทางศัตรูทางเดียวกัน การรบครั้งนั้นยังไงก็พ่ายแพ้ครับ ดังนั้นปักธงให้ชัดสื่อสารให้ทุกคนวิ่งมองไปเป็นทิศทางเดียวกันครับ แล้วคุณจะค้นพบว่าพลังมหาศาลจะสร้าง productivity กับทีม เพราะหลายคนอาจจะไม่เคยรู้ครับว่างานเล็กๆ ที่เขาทำอยู่ในมุม operation นั้น มันกลับสร้าง impact ให้กับองค์กรอย่างมหาศาลเลยนะ สิ่งนี้คุณต้องชัดเจนใช่ไหมครับ คุณต้องปักธงไว้ แล้วคุณเองอย่าลืมกลับไปที่ข้อที่ 4 ด้วย ชื่นชมทุก flow ทุกตำแหน่งที่เขาทำให้เขารู้ครับว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันมีคุณค่ากับองค์กรมากๆ อย่าลืมนะครับ ปักธงให้ชัดนั่นคือสิ่งที่ 5 ครับ 6 ครับ คือการมีโครงสร้างและมีระบบในการรองรับครับ ในการทำงานในรูปแบบออนไลน์ work from home นั้นการตรวจสอบเป็นสิ่งสำคัญ และถ้าคุณมี flow หรือกระบวนการในการทำงานที่ถูกต้องและชัดเจนทำแบบนี้นะ 1 2 3 4 ทำแบบนี้นะ 1 2 3 4 นะครับ และเป็นการทำที่มี pattern ที่ชัดเจน ไม่ใช่โยนไปว่าคนนั้นทำอย่างนั้น คนนั้นทำอย่างนี้และ bye bye โชคดีนะ เอาผลงานมาคุยกัน แต่คุณต้องมีกระบวนการให้เขาครับ ที่ให้เขาสามารถคิดและต่อยอดเองได้จากกระบวนการที่คุณให้ ไม่ใช่ให้ศูนย์ไปแล้วไปสร้างมากลับมาเป็นร้อยนะครับ แต่คุณอาจจะต้องปูพรมให้หน่อย 1 2 3 4 5 60 จะเป็นแบบนี้ 90 จะเป็นแบบนี้ อันนี้100ไปเชื่อมโยงมานะครับ เป็นต้นเป็นต้นนะครับ ดังนั้นการทำงานแบบมีโครงสร้างและระบบนะครับ มันไม่ใช่แค่การทำงานเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเดียว แต่มันมีรูปแบบที่คาดเดาได้ครับ เช่น คุณต้องมีขั้นตอนและกระบวนการที่มันคาดเดาได้เลยว่า ถ้าลูกค้าเข้ามาทางนี้ คนคนนี้จะรับผิดชอบ และจะส่งต่อให้คนคนนี้รับผิดชอบ และจะจบที่คนคนนี้เป็นต้น นะครับ ดังนั้น ในการทำงานทุก flow เลยไม่ใช่แค่เรื่องการดูแลลูกค้านะครับ คุณต้องมีระบบรองรับ คุณต้องมีขั้นตอนที่ชัดเจนรองรับ เพราะยิ่ง work from home มั่นใจได้เลยครับ การทำงานมีสิทธิ์ผิดเพี้ยน ผมยกตัวอย่างง่ายๆอันละกันสมมติคุณมีทีมเซลล์อยู่ทั้งหมด 20 คน แล้วทีมเซลล์ต้องรับสายจากลูกค้าทุกวัน ไอ้คำว่าระบบหรือโครงสร้างง่ายๆที่ว่านี่คือเอาง่ายๆเซลล์หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปุ๊บทุกคนพูดสคริปต์เดียวกันไหมว่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่บริษัท LifeEnricher หรือสวัสดีครับ คุณจุดๆๆใช่ไหมครับ สวัสดีครับกำลังเรียนสายใครอยู่ครับ อะไรก็แล้วแต่ครับที่เป็นสคริปต์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็น pattern อะไรก็แล้วแต่ที่ทำซ้ำได้และอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นขั้นเป็นตอนได้ สิ่งนี้ครับจะ keep standard ให้กับองค์กรคุณ ถึงแม้คุณไม่ได้อยู่ หน้าต่อหน้ากัน นะครับตราบใดที่คุณมีสิ่งนี้นะครับที่เป็นโครงสร้างเป็นระบบเป็นคู่มือ ที่ชัดเจน คุณจะยังรักษามาตรฐานได้ครับ 7 ครับ ผมเชื่อว่าสิ่งนี้จะมีบทบาทกับโลกใบนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆครับ นั่นคือการทำ data collection ครับ ในยุคก่อนๆเราอาจจะทำอะไรไปนะครับ แล้วเราก็อาจจะมีการตัดสินใจหลายๆอย่างที่ไม่ได้เบส จาก Data หรือตัวเลข แต่ยุคนี้มันทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วครับ เพราะคู่แข่งคุณทำการตัดสินใจของเขาจะคมกว่าคุณแน่นอน แล้วถ้าคุณยังวิเคราะห์ Data ไม่เป็น แล้วคุณยังช้า เผลอๆไม่ต้องพูดถึงวิเคราะห์ไม่เก็บเลยด้วยซ้ำคุณไม่ได้เก็บข้อมูลเลยว่า คุณทำอะไรมาบ้างนะครับ แล้วคำว่าเก็บข้อมูลนี่คือทุกแผนกจริงๆ คุณสามารถเก็บข้อมูลได้หมดเลยนะครับ ถ้าพูดถึงกราฟิกคุณอาจจะบอกว่าเดือนหนึ่งทำกี่ชิ้น ถ้าพูดถึงบัญชีอันเนี้ยผมเชื่อว่าทุกคนเก็บ Data กัน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณเก็บ Data ได้ชัดเจน ว่าคุณแยกมันชัด ว่า Marketing Cost เท่าไหร่ ว่าค่าพนักงานเท่าไหร่ ค่าพนักงานต่อยอดขายเท่าไหร่ อ่ะเป็นไงครับ พวกนี้เป็นข้อมูลที่คุณสามารถเก็บได้หมดเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเติมพนักงานขึ้นเรื่อยๆ แต่ปรากฏเอ๊ะยอดขายลดลง ยอดขายเท่าเดิม เติมพนักงานมากขึ้นนะครับ Data พวกนี้ครับจะบอกอะไรบางอย่าง แม้แต่ทุกวันนี้นะทุกท่านบริษัทโอมเก็บ Data อันหนึ่งคือ happiness score ของทีมงาน ทุกสิ้นเดือนผมมีแบบสอบถามเป็น survey เลยครับทำออนไลน์ Data Collection เกี่ยวกับเรื่องของความสุขพนักงานในองค์กรครับ เพื่อมาวิเคราะห์ว่าแผนกไหน happy แผนกไหนไม่ happy แต่ละคนมีความคิดอะไรเพื่ออยากจะเพิ่มเติมความสุขให้กับองค์กร นะครับ แล้วถ้าคุณเข้าใจแบบนี้นะครับ การเก็บ Data มันก็ใช้ในมุมของคนได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ยอดขาย ไม่ใช่แค่ Marketing Channel Marketing Lead Marketing Cost นะครับ ไม่ใช่แค่ค่าการเงินอย่างเดียวนะครับ หรือว่าเป็น Performance Management อย่างเดียวก็ไม่ใช่นะครับ คุณเก็บได้หลากหลายมุมกว่าที่คุณคิดเลยนะครับ อย่างตัวผมเองทำบริษัท training ใช่ไหม จบสัมมนาเรามีการประเมิน แล้วก็ดูได้ด้วยว่า customer satisfaction เป็นยังไงนะครับ ดูเสร็จปุ๊บเราถามด้วยว่าเขายินดีที่จะ refer ต่อไหม เป็นไงครับ เราก็ดูกันต่อว่าคะแนนของความพึงพอใจของเขาจริงอ่ะพร้อมแนะนำคนอื่นต่อจริง ๆ หรือเปล่า สถิติตรงนี้ทั้งหมดนะครับโอมเองก็เอากลับมาพัฒนาสินค้าโอมต่อได้ พัฒนาหลักสูตรโอมต่อได้ พัฒนาทีมเซลล์ได้ พัฒนาการบริการหลังการขายได้ พัฒนาบัญชีได้ พัฒนา HR ได้ เห็นไหมครับว่าโอ้โหการเก็บ Data หรือเก็บข้อมูลเนี่ยมันสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ มันเหมือนกับการที่คุณอะเอาตัวเองไปโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีครับ แต่ Data Collection ตรงนี้ควรเก็บทุกเดือนครับ และเผลอๆทุกอาทิตย์คุณควรจะรีวิวมันด้วยซ้ำในฐานะผู้ประกอบการและเจ้าของกิจการครับ ผมว่า Fact Sheet เหล่านี้ Report เหล่านี้นะครับ ที่คุณเก็บ Data มา คือหัวใจในการควบคุมธุรกิจคุณครับ และสุดท้ายครับ step ที่ 8 ครับ feed forward for improvement นะครับ ในที่นี้ก็คือเมื่อคุณมี Data มีข้อมูลมีทุกอย่างแล้วที่คุณเก็บมา คุณควรเอามานั่งวิเคราะห์ และไม่ได้วิเคราะห์คนเดียวด้วย วิเคราะห์เสร็จระดมสมองทีมงานหน่อยครับ ประชุมออนไลน์กันก็ได้ คุณเห็นตัวเลขแบบนี้เออเนี่ย เดือนนี้ทำคอนเทนต์ไปเท่านี้คนกดไลค์เท่านี้ ทุกคนช่วยกันคิดหน่อยว่าทำไมมันทำได้ดี อะไรมันทำได้ไม่ดี แล้วควรจะพัฒนามันต่อยังไงกันดีนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้เพื่อพัฒนาและต่อยอดกันและกัน โดยไม่ได้ยึดติดจากมุมมองคุณคนเดียวครับ และการทำแบบนี้ก็สร้าง engagement ในรูปแบบของออนไลน์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ นั่นการ feed forward for improvement นะครับอ่ะคุณเห็นแล้ว marketing lead แพง คุณต้องเอาสถิติตรงนั้นมานั่งตรวจปรับมันให้มันดีขึ้นใช่ไหมครับ และคุณเองไม่ควรเป็นคนที่ทำเรื่องนี้ได้คนเดียวนะ แต่คุณควรให้ทั้งทีมได้ฝึกและเริ่มมี mindset แบบนี้ได้แล้วครับ เพราะต่อจากนี้ถ้าเราต้อง work from home กันอีกนาน ถ้าต่อจากนี้นะครับวิกฤตยังคงอยู่อีกปี 2 ปีนะครับ ผมเชื่อครับว่าทุกอย่างจะขึ้นไปที่online base ทุกอย่างจะ paperless มากขึ้น ทุกอย่างจะต้องทำเป็นระบบที่ตรวจสอบได้ง่ายมากขึ้น เพราะเราจะ trace กันอย่างออนไลน์อย่างเดียว Data ทุกอันต้องมี clarity หรือความชัดเจนในการเก็บข้อมูลต้อง accurate ครับ และที่สำคัญทุกการตกผลึกที่เราทำกันอยู่ในรูปแบบออนไลน์ ควรมีการสรุปร่วมกัน คิดร่วมกัน ปรับร่วมกัน และพัฒนาร่วมกันครับ เพื่อให้ทุกคนนั้นได้มี engagement ได้มีส่วนร่วมในการสร้างทิศทางที่ดีขึ้นให้กับองค์กร ทุกท่านครับ วันนี้ผมก็อยากจะฝากทิ้งไว้นะครับว่า 8 step นี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ที่คุณจะ improve productivity ในองค์กรคุณ ลองเอาสิ่งนี้นะครับไปบริหารดูเอา skill set หรือ competency คุณสมบัติอย่าง mindset เรื่อง data อย่างเงี้ยนะครับถ้า operation ของคุณคิดได้ด้วยแบบนี้ได้ มันก็เป็นการต่อยอดให้ทีมของคุณโตได้ด้วยเช่นกัน ถ้าหากว่า manager ของคุณเข้าใจเรื่องของ system ได้ชัดใช่ไหมครับ Manager ของคุณก็จะทำทุกอย่าง manage คนได้อย่างดียอดเยี่ยมมากขึ้น ถ้าหากคุณเองที่เป็นผู้นำขยายเรื่อง vision เรื่อง goal ที่ชัด วันหนึ่ง Manager Director ของคุณก็จะเริ่มชัดเจนในเรื่องของ vision และก็เติบโตมาเป็น successor ในองค์กรของคุณได้ด้วยเช่นกัน และแน่นอนครับ ถ้าผู้นำและทุกคนในองค์กรของคุณทั้งสื่อสารได้ดี เห็นอกเห็นใจกัน รับฟังปัญหากันและกันโดยไม่ตัดสิน พร้อมที่ชื่นชมและให้กำลังใจกันด้วย มันก็เป็นวัฒนธรรมองค์กรที่น่าอยู่ไงครับ ดังนั้นนะครับ นี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้วที่คุณได้ช้าลงและกลับมาทบทวนวิธีการบริหารองค์กรของตัวเองดูนะครับ ผมเองเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ได้เติบโตไปในทิศทางที่ empower กัน ให้กำลังใจกันและ enrich ชีวิตกันนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการและหัวหน้างานทุกคนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน Line แอดนะครับ @lifeenricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับเรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ